<coughs> ฉุนอะไรเหรอหมู วันนี้ไปทำฟันมาเฉยๆนั่นแหละ แล้วก็ ตอนที่นั่งรอคิวหมอทำฟันคนข้างๆฉีดน้ำหอมแรงมาก อีน้องคนนั้นเหมือนจะเป็นแบบเด็กมัธยมอะไรเงี้ยมั้ง แม่งฉีดน้ำหอมซะพี่แบบฉุนอะฉุนจนจามจามแล้วจามอีกอะ แปลกๆอย่าต่อยหมอไม่ใช่ไม่ใช่ ผมฉุนไอ้คนข้างๆที่เหมือนแบบว่าเขาชโลมน้ำหอมกับแป้งที่พอที่สามารถจะทำเทมปุระ <laughs> พี่เลยบอกน้องเขาพี่ฉุนว่าน้องใช่ไหม <laughs> พี่ฉุนว่าน้อง สวัสดีครับทำยังไงให้ออกจาก Iron 3ครับ ลองแพ้มาแล้วหลุดไป Iron 4ดู กูกวนตีนนะ คือ คอนเซปต์ง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราจะออกจาก rank หนึ่งคือเราต้องชนะนะน้อง แล้วเราต้องมีฝีมือที่เก่ง แต่ถ้าเกิดเราไม่ขึ้นสักทีแปลว่าเรายังเก่งไม่พอ เพราะฉะนั้นเราสมควรอยู่ rank นั้นต่อไป แต่ถ้าเกิดเราอยากเก่งขึ้นก็ หาดูคลิปหาดูอะไรอะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นเองอะ แล้วโอเรียนานะควรจะเป็นกลางไหมอะ มึงก็ขึ้นไปเลือกให้กูซะนะ counter pick ด้วย อยากเล่น garen ไม่ก็มุนโดอะ ยอริกเหรอ ยอริกนี่กูเล่นเฮียอะไรเดี๋ยวตัวอะไรมันตบยอริกขาดๆบ้างวะ มุนโด มุนโดบ้านป้ามึงตบยอริกเหรอเต้ย สวัสดีครับ ตามมาดูวันที่2สวัสดีครับ ทวีสิน ชื่อเราเหมือนนายกไอ้นี่เลยนายกคนเก่าเอ้ย ลืมขึ้นลองซ้อมมาอีกแล้วว่าไอเทมนี้มันสว่างไปแล้วเว้ยหมูเต๊ะรู้ไว้ด้วย ดูเลือด3%เนี่ย ฟอร์ฮูอะ ตีทีละ85กูดูดเลือดจากการโจมตีทีละ 1.2 กว่า สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elasticshop นะครับ เข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ แอดไลน์ไปได้ Line @Elasticshop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอน เติมอะไรได้บ้าง LOL lolpc LOL Lip TFT แล้วก็ TFT Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ ตี100ทีก็หิว100แล้วป่ะโอ้โหก็จะตีครบ100ที แล้วเลือดกูก็ไม่ได้เต็มแค่100ด้วย ดีครับ เล่นเวียดนามเกือบเดือนพูดเวียดนามได้อย่างเริ่มได้แล้ว
It is not why I fight, but who I fight for.
สู้ๆนะเพื่อนกูไปละ กูไปช่วยแม่งไม่ได้จริงๆกูต้อง reset ดีครับสุเนศไอ้สุเนศนี่ใครก่อนน้อง แม่งทักกูแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วไอ้ณัฐวุฒิละไม้แขชื่อมึงก็ไม่ได้พิมพ์ช่องกูบ่อยๆนะมาพิมพ์ครั้งแรกๆมึงก็เลื้อนเลย แล้วพูดถึงเพื่อนไอ้เชี่ยเมื่อวาน stream เสร็จอะ แล้วไปเข้า Discord เพื่อนพี่ไปแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเพื่อนที่ไม่ได้เล่นเกมด้วยกันนานแล้วแต่เคยเล่นกับมันอยู่เสียชีวิตอะ เนื่องจากลื่นในห้องน้ำแล้วหมดสติมันอยู่หอคนเดียวไม่มีใครพบศพขนลุกเลย เมื่อวานในดิสพี่ก็อยู่กันแต่ในความโศกเศร้าจนกระทั่งมีเพื่อนคนหนึ่งปลอบเพื่อนได้เชียร์มากมันปลอบเพื่อนว่า ไอ้เหี้ยเพื่อนมีตั้งเยอะตายไปคนเดียวเองไม่เป็นไรเพื่อนโอ้โห รอไอ้นี่มาก่อนรออีกนายมาก่อน
Spear points in only one direction.
สวยเพื่อน บูม มึงจะโดนกูฟรีตลอดไปและตลอดกาลกูไม่รู้เล่นอื่นเป็นยังไงแต่เล่นกูต้องได้ดีกูอยู่เล่นแบบสวะสวะมาหลายเกมแล้ว เฮ้ยมันไปฟาร์มคีปกลางแล้วไอ้เหี้ย หมูจะลงตอนไหน ตี 3กว่าเหี้ยแล้ว3 ทุ่มครับดีครับหมู
ดีครับหมูผมอัพตำแหน่งงานอีกแล้ว
อุ้ยสวยครับ ยินดีด้วยที่ได้เลื่อนจากหน้าที่การงานเนาะเขาเรียกว่าอะไรเลื่อนตำแหน่งเหี้ยเล่นเกมนะพูดไม่รู้เรื่องกูเลิกพูดภาษาคนไปแล้ว พูดภาษาหมูคลอกคลอกคลอกไอ้เหี้ยคอกคอกคอกนั่นภาษาหมูหมูบ้านมึงร้องอย่างนั้นน่ะน่ากลัวอยู่นะ อันนี้โดนละ โดนหนักด้วย
Dare resist
มึงแฟดติดด้วยเหรอเพื่อน วิอย่าไปปิงมันอย่างนั้นสิ
Pressing forward
บูมบาทต้นแรกในรอบศตวรรษอะ
from your mistake. Why do you fight?
เอ้ยไหนคนที่จะมากับกูอะ วิ เจ็บดีวะโอ้ โอ้บูก็ลัดพลาดรถถังก็ลัดไม่ได้ ในชีวิต
I do not set
-1 -1 -1รู้แล้วรู้แล้วกูลัดพลาดเองกูลัดพลาดเองครับน้องไม่ต้องย้ำขอร้อง FC ครับครับผมกิตินัน เฮ้ยนี่มึงจะฟีดเล่นเหรอครับ บูม356โคตรแรงอะ โอ้ยกูดาวผีมึงเท่าไหร่เนี่ยเฮียเสกมาเรื่อยๆเลยช่วยด้วย เฮ้ยเลิกอีใส่กูได้ยังเนี่ย ชีวิตเมนยอริกมันมีแค่นี้เหรอครับหาอะไรที่ดีกว่านี้ทำหน่อยเพื่อนแล้วชีวิตมึงจะดีขึ้นนะ อ้าว ไม่เท่าไหร่ คำนวณมาหมดละ กูโดดแบบนี้ดีกว่า
I crawl. Won't you join me?
ใครจะช่วยมึงก็ช่วยกูไปละ เอาไหมอ่ะสรุป ว่ากูจะได้แท้ง นั่นดูไม่ work เลยเนาะ โดนโป๊กไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วมันเอาหมีใส่หัวกูไปเลย คือเมื่อกี้ เราแค่ต้องเอาล่อเราก็ออกมาจากหลุมเพื่อมา fight แต่เหมือนไอ้เกวนจะไปตัดบารอนต่อ โอ้โห มันบั่นทอนสภาพจิตใจเรามั้งฮะบูม มันค่ายรีก่อนดิ มันก็นิ่มอยู่นะ สวยเพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเป็นไรอะ ดาเวน top ได้ไหมครับ หมายถึง ถ้าตัวดาเวนอะ top ได้แต่ถ้าจะให้พี่เล่นไหมพี่ไม่เล่น โอ้มันไม่โดนอะดิ โอ้โหกูจะเข้าไปไงอะ
We
อย่าเลยดีกว่าเพื่อน
shadow.
ก็ฆ่ากูเลยเหอะ ยืนกับ ลุงโยเป็นไงบ้างหมูอ่านยากจังเลยอ่ะมันจบเกมมัน09น้อง009แล้วมี assist 1โง่ๆติงๆมา แต่พี่แพ้เว้ยพี่ก็อยู่ผิดทีมอ่ะช่วงนี้อยู่ผิดทีมไป มัน literally ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยก็ชนะ เย่เย่ เรารอ counter gank อะ แชทครับ GRAGAS top Rod of Ages ถูกต้องหรือไม่ GRAGAS top 3ชิ้นแรกออกอะไรครับ ใครมีอินเทอร์เน็ตพิมพ์ว่า GRAGAS pro build เดี๋ยวนี้ GRAGAS pro build แล้วไปดู pro build ว่า3ชิ้นแรกเขาออกอะไร ตามแนะนำได้หมดเลยพี่ชายตอมเซิร์ชอะน้อง เอา Rod of Ages มาก่อนดีกว่าพี่ว่า Rod of Ages ตามนี้ work อยู่ Rod of Ages Lich Bane อะไรก็แล้วไป Rod of Ages Archangel Staff Cosmic Drive อ้าวแสดงว่าต้องมี tear เนี่ยอ่ะได้
Incoming!
ลด damage บูม teleport ด้วยเหรอเพื่อนเป็น top lane ที่อยู่เลนได้แปลกดีวะ แล้วมึงกำลังเคลียร์ wave อยู่โอเคกูรักวิแดดกูไปละเจอกันนะ นี่คือ timing กลับบ้านที่แสนดีของกู แต่ถ้ามึงจะเคลียร์ต่อกูก็ได้มา กูว่าแล้วมันต้องเกิดอะไรแบบนั้นขึ้นอย่างเช่นน็อกเทิร์นพุ่งไป กูคนเดียวนะเพื่อน โอ้ย ขอโทษ อุ้ย อุ้ยรวยเว้ยรวยเว้ยแบบนี้รวยเว้ย ถ้ากูกำลังจะตายอ่ะ
Call it redistribution.
แล้วกูโคตรผิวอ่ะ <laughs> อ้วนผิวอ้วนผิว ให้กูทำไง กูกากัดอะอันติกูเหมือนมันบ้างไงควาย พี่ชอบตัวอะไรเลื้อนๆเหรอแม่โดน quest มาฮะ มันลงกูหมดแล้วอะ มัน skill ลงกูทุกอย่างแล้วหวังว่าพวกมึงจะชนะกันนะ กินตายอีกแล้วไม่เป็นไรครับ ตอนนี้พี่ว่าโยเนะแบกได้ไหม แล้วถ้าเกิดเป็น main มันต้องโยนถังเข้าไปให้โดน ulti แล้วเนาะ เฮ้ยมึงจะเดินตรงๆเลยเหรอเกินไปเพื่อน โอ้โหโคตรเจ็บอะ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวมันเลื้อนขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็หิวเรื่อยๆด้วย ตาม พี่กดเต้นโชว์หน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยตัวแม่งโคตรเก่งอะน้อง <laughs> ตัวแม่งโคตรเก่งอะ ไอ้นาซัตไม่มีต้านเวทเลยอย่างนั้นเหรอเพื่อน
I'm
นาซัตแฟต แล้วตีป้อมโคตรแรงอะ โซโล่แล้วกดเต้นตัวเพิ่ม แป๊บหนึ่งนะ ผมมาแล้วครับคลาสสิกเวงไอ้ตัวนี้เวง โคตรแม่นนะเพื่อน โอ้มันไม่ได้ว่ะ sorry ก็ไล่กูดิ ดีครับหมูสวัสดีครับ PK Hunter ไอตัวนั้นก็ไม่มี ulti ละ ไอไปก็ไม่มี ulti ละเออจะชนะยังไงดูดิ กูจะดูเนี่ยลง skill ใส่กูกันเนี่ย เฮ้ยเพื่อนนาตัสมันฟันยับเลยว่ะ ช่วยโยเนทด้วยครับ แล้วทีนี้ buff ก็ไม่เหลือละ โอ้ย เฮ้ย เกือบตาย อุ้ยตายเลยเหรอ แย่แล้วว่ะกูขอโทษ เฮ้ยกดอติบ่อยไปเพื่อน เออดี มังกรจะเกิด ทีมไปตายหมดเลย หมูไม่ร้อนเงินใช่ไหมใช่ครับ
พี่ฮะบอกแป้งเลิกโยนหน่อยฮะ
แป้งเลิกโยนหน่อยครับแป้ง โยนบ่อยจนเพื่อนมาฟ้องใน stream พี่แล้วเนี่ย นี่กูยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย พอกูให้กูสแปมเหี้ยอะไรไม่รู้นึกว่าเล่นเอิร์ฟอะ ยังไม่ชนะยังไม่ชนะ อ้าวเหี้ย มัวแต่ดู กูมัวแต่ดู timing เกิด โอ้โหมันเป็นไอเหี้ยนี่อีกแล้วอะ เฮ้ยจูงมันเพื่อนจูงมัน ใครอีกใครอีก เออไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไอ้เหี้ยเก่งนักเก่งนักก็ไม่ต้องเดิน <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไหนหมูเปลี่ยนมาถือถังเบียร์เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับผม เดี๋ยวกูล้อหลอกมันให้ต่อ ไม่เป็นไรเพื่อน เรื่องกดต้นตีนนี่ถนัดเฮ้ยตีไกลจังเลยเพื่อน มีบัฟบาลอนน่ะ เดี๋ยวกูแฟดไปเปิดให้ ดูที่มึงจะทุบได้กี่ที เนี่ยมีคาม่ามีจินมีกูเนี่ยมึงจะทุบได้ตั้งกี่ทีเก่งนัก จบบ้านเอาเพื่อนเสือเหี้ยกากัตตาแรกในชีวิตเสือกชนะเฉย ก็สนุกดีนะลุงอ้วนก็สนุกดีเหมือนกัน